โอ้สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ก็คลิปนี้ตีก็ไม่มีอะไรมากนะคะ พาทุกคนมากินเนี่ยค่ะ ต้มยำน้ำข้นนะคะ ต้มยำน้ำข้นตีนไก่นะคะ ยั่วๆนะคะ ทุกคนซุปเปอร์เลยนะคะซุปเปอร์ซุปเปอร์นะคะ ต้มยำตีนไก่น้ำข้นนะคะ ต้มยำน้ำข้นตีนไก่นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใส่อะไรเขาเรียกว่าพริกแกงนะคะ ไม่ได้ใส่พริกแกงนะคะ ทุกคนก็เลยหน้าตาก็เลยไม่เข้มข้นสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าน้ำซุปนี่สุดยอดนะคะ น้ำซุปนี่สุดยอดดูสิคะ น้ำซุปเข้มข้นมากเลยนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปนะคะ เหลืองอุยหุยเลยนะคะ น้ำซุปนะคะ น่ากินมากนะคะ น้ำซุปนะคะ นะคะออกไอตรวจๆเลยนะคะร้อนๆนะคะ ทุกคนนะคะ มากินข้าวด้วยกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มากินข้าวด้วยกันเลยค่ะมาค่ะ มานะคะ ทุกคนนะคะ มากินข้าวด้วยกันเลยนะคะ ต้มยำมา ตีนไก่ด้วยกันเลยนะคะ ทุกคน หม้อเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาหัวหอมลงเลยนะคะ ใบมะกรูดนะคะนี่ค่ะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใบมะกรูดนะคะ ลงเลยนะคะ หัวข่านะคะ ลงเลยนะคะ นี่ค่ะเอาแต่ มะเขือเทศออกนะคะ หัวข่าก็ลงเลยนะคะข่าตะไคร้นะคะ หัวหอม พริกนะคะนะคะ ลงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ลงไปเลยนะคะ เอาไว้แต่มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศก็ใส่ตามหลังนะคะ ก็รากผักชีลงเลยนะคะ หม้อเดือดแล้วนะคะ ตีนไก่ลงเลยค่ะตีนไก่ลงต้มเลยนะคะ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะคะ ตีนไก่ลงต้มเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ตีนไก่ลงไปแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ทีนี้เราก็ฝาหม้อปิดก่อนนะคะ รอไปสักพักนะคะ ก็หม้อก็เดือดมากเลยนะคะ มะขามเปียก ลงเลยนะคะ คนอร์ต้มยำนะคะ ลงเลยค่ะ นะคะ ลงเลยนะคะคนอร์ต้มยำนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนตีนไก่เปื่อยเลยนะคะ มะเขือเทศลงเลยนะคะ มะเขือเทศ เรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือเทศนะคะ ลงเลยนะคะ ต้มไปอีกนะคะให้ตีนไก่เปื่อยๆเลยนะคะ คราวนี้เราก็เอาเห็ดลงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เห็ดนะคะ ใส่เลยนะคะ นางรมนะคะ อันนี้ก็เป็น ผงชูรสนะคะ ผงชูรสใส่ลงไปเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ นี่เป็นผงชูรสนะคะ ปิดฝาหม้อไปก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็พริกแห้งนะคะ แห้งเราก็มาเผาเลยนะคะ ลงเลยนะคะ พริกแห้งเผานะคะ ลงใส่เลยนะคะ
นี่รถของที่
ก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ ตีนไก่เราก็เปื่อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่นมลงไปเลยค่ะ ปกติจะเป็นนม นะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ นะคะ สีของนมเรานะคะ เสียแต่ไม่มีอะไรนะเขาเรียกพริกเผานะคะ พริกเผา ถ้ามีพริกเผาใส่นี่สุดยอดนะคะ ไปตลาดลืมซื้อมาแต่ตลาดนะคะ นะคะ แถวบ้านมันไม่มีนะคะ แถวบ้านเรานะคะ หรือว่าพริกหยาบนะคะ ที่เขามาใส่เป็นสีหน้าเนี่ยค่ะ จะออกแดงๆนิดนึงนะคะ จะน่ากินเลยนะคะ ก็ตอนนี้เราก็หอมลงเลยนะคะ ก็ปรุงได้เลยนะคะ ก็ถือว่าได้แล้วนะคะ ต้มยำตีนไก่แล้วนะคะ ของแซ่บนะคะ วันนี้เข้มข้นมากเลยนะคะ เข้มข้นมากเลยค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ ก็ไปต่อกันเลยนะคะ นี่เราก็มากิน ตักตีนไก่กันเลยนะคะ ทุกคนนะ ตักนะคะเทเลยนะคะ เทเลยค่ะทุกคน นะคะ โอ้โห สุดยอดสุดยอดนะคะ นะคะทุกคนนะคะ โอ้โหน้ำซุปนะคะ เหลืองน่ากินมากเลยนะคะ อันนี้เราก็หอมโหยเลยนะคะทุกคน ก็ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ต้มยำตีนไก่เรานะคะ ลองน้ำซุปก่อนนะคะโอ้โหเข้มข้นมากเลย ตีนไก่ร้อนๆ จ้ำน้ำจิ้มนะคะ ข้าวเจ้านะคะ ข้าวก็ร้อนมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ น้ำซุปร้อนๆมากเลยนะคะ ร้อนนะคะเหนียวไม่ได้ ลูกโดดก็มี น้ำจิ้ม ตีนไก่ นะคะ ค่ะ สุดยอดค่ะทุกคน กับบรรยากาศฝนตกมาแล้ว <coughs> ทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ของแซ่บ ลองกินก่อน น้ำซุปก่อนนะคะ หวานเข้มข้นนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วค่ะ มันจะเป็นเห็ดนางรมนะคะ แกงใส่เห็ดด้วย เอาใส่เห็ดด้วยนะคะ แมงไม้ลงนะคะ กินกับบรรยากาศฝนตกรินๆนะคะ ฝนตกอีกแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ ทุกคน ยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นเห็ด ก็เห็ด ลูกโดด พริก ตีนไก่ จิ้มแจ่ว นี่ค่ะ วางผิดที่นะคะ ไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ ตีนไก่ บดไปเลยนะคะ บดได้บดเลยค่ะ กินทุกอย่างเลยค่ะ หาเห็ดนะคะ <laughs> เห็ดน้อยนะคะ ค่ะ เข้าใส่ด้วยนะคะ รสชาติเข้มข้นมาก สุดยอดเลยค่ะ วันนี้ ร้อน กินร้อนๆเข้าไปมีแรงเจ้าๆนะคะ กินกัน จิ้มน้ำจิ้มเลยนะคะ ค่ะ ใบมะกรูดนะคะ เห็ดนางรม พริก ตีนไก่ น้ำจิ้ม นี่เป็นตีนไก่ นี่เป็นน้ำจิ้มนะคะ อันไหนที่หมดได้ก็หมดไปเลยนะคะทุกคน ยุงเยอะนะคะ ยุงก็กัดด้วย ฝนตก 2 วันแล้วนะคะทางนี้ วันอาทิตย์ก็ตก วันนี้ก็ตก วันนี้ลมมาก่อนนะคะ วันนี้พายุเข้า ลมมาฝนมาทีหลัง นะคะ สัตว์สุดยอดเลยนะคะ น้ำซุปหวานมาก หวานกลมกล่อมนะคะ มันเป็นเห็ดนางรม อ่ะเป็นตีนใหญ่ดี อ่ะ ได้เลยค่ะ ขาอ่อน พริก น้ำซุป ค่ะ กินไก่ ตำน้ำจิ้ม คลิปนี้ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ตีหน่อยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะลม